นี่ค่ะ สวยงามอลามตาอลองชองอแหลงแฉงเลือกเอาจะเอาอันไหน
ลูกมะเดื่อฝรั่ง
ดูข้างในนะคะ
ช่ำชำ
สีแดงน่าทาน่ฉ่ำๆเลยค่ะ
ช่ำช่ำเลย
อ่ะ taste เลยค่ะ taste เลยค่ะ
ของนางงามน่าจะหวานฉ่ำอร่อย
ไหน นี่ก็คือมะเดื่อนะคะ taste เลยค่ะ Cheers cheers
เชียร์วิ่งวิ่งบิงบิง มีแต่มะม่วง
มาถึงแล้วค่ะนี่มาดู นั่นไง มีหรือเปล่า นี่ไงเด fig เนี่ย fig เวม นี่มันเดื่อเนี่ย
มะละกอไม่มีแต่ลูกใหญ่
three per piece
มีแต่ลูกใหญ่
you take you can take later มันนางนางงามจะซื้อมะเดื่อ เอา you buy เลย
สาม ยูโร
how many you want
บัสก็สี่ยูโร
นี่ค่ะ
นะ
สวยงามอลามตาอลองชองอแหลงแฉงเลือกเอาจะเอาอันไหน
มันมีสวยอยู่อันนี้กับอันนี้
เหมือนกันนั่นแหละ อันนี้เนาะ
อืม
อ่ะ three euro
อันนี้อันนี้ไม่สวย
มาเนี่ย yeah it's okay yeah อ่ะ taste สิ ให้นางงาม taste เจ๊
จ๋า
เจ๊มาลองชิมสิอ่ะชิมเลยตรงนี้เลย
มาแดดแดดหน่อย
อ่ะมาตรงแดดๆนะ come come here อ่ะ taste เลยค่ะ อร่อยไหม
You look first, uh, uh, this one I think better. Same.
อ่ะ I I carry ค่ะ อ่ะ
เอามา
แกะเลยค่ะ ยกขึ้นสูง open นะคะ อันนี้ก็คืออ่าลูกมะเดื่อนะคะ
ลูกมะเดื่อฝรั่ง
ดูข้างในนะคะ
ช่ำชำ
สีแดงน่าทาน่ฉ่ำๆเลยค่ะ
ช่ำช่ำเลย
อ่ะ taste เลยค่ะ taste เลยค่ะ
ของนางงามน่าจะหวานฉ่ำอร่อย
ไหน นี่ก็คือมะเดื่อนะคะ taste เลยค่ะ Cheers cheers
เชียร์วิ่งวิ่งบิงบิง
อืม หวานเนาะ อืม เอาอีกไหมเอาเลยเอาลูกมาเปิดแกะกินเลยเจ๊
อันนี้อีกลูก มันถลอก
คนละครึ่งกับนางงามไปเลย นี่นะคะท่านผู้ชม
อืม
สีสันน่าทานมากกับนางงาม
เชียร์
โชว์ซิโชว์ข้างในมันสิ นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ข้างในมันจะเป็นแดงๆแบบนี้นะคะ สวยงามมากเอา taste เลยค่ะ มันหวานเนาะ
หวาน
หวานฉ่ำหวานฉ่อยเลย
หวานฉ่ำๆเลยวิ่งวิ่งเลย
เนี่ย ยังเหลืออีกกี่ลูกเอากลับไปกินที่บ้านเหรอ
อืม เดี๋ยว for you eat
จะเอาอีกเหรอเจ๊
ไม่เอาแล้ว
อ่ะ ถ้าใส่ถ้าใส่นี่มันจะแตกนะ
เละไม่แตกหรอกเละ
ได้แล้วค่ะ